ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทยของแม่น้อยเด้อพี่น้อง ครับ โค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วพี่น้อง ครับมือวันที่สิบหกเนาะพี่น้องเนาะสิบหกตุลาคมสองห้าหกแปด ครับเลขรัฐบาลไทยเฮาออกพี่น้อง ศูนย์ห้าเก้าหกเก้าหก ครับเลขล่างก็ออกหกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับของแม่น้อยงวดที่ผ่านมาก็รูดเด้อพี่น้อง ครับสิบหกตุลาคมสองห้าหกแปดรัฐบาลไทยแม่น้อยบนล่างวิ่งรูดสองกับห้าเน้นที่ห้าพี่น้อง หากับบ่มา สองกับบ่มา หลุดเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ อ่ะบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเข้ามีหลุด ครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้เพิ่นเน้นย้ำแล้วพี่น้องโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้ว นะครับ อ่ะไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับรัฐบาลไทยแม่น้อย สรุปโค้งสุดท้ายพี่น้อง
ยายกินนำ
บนล่างนะพี่น้อง ครับสี่กับเจ็ดนะครับ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้อง
โรงเรียนท่านเปิดสิซุ่ม บ่ที่สาม สิ้นเดือนเหลือติ
สี่หนึ่ง
อันอีนายแล้วมาทำมันแม่ใหญ่บ่อยู่ แม่ใหญ่มันไปหน้าเรา
สี่หก
ไปถางหญ้าหน้าเรา หญ้ายุบหญ้าขาวๆมันเป็นเขี้ยไหมเดี๋ยวไปถางออกมันมันเกี่ยวกับ เกี่ยวอ้อยขึ้นน้ำอ้อย
สี่เก้านะครับ
มันเกิด
เจ็ดพี่น้อง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดเก้านะครับ ครับบาดนี้ส่วนตัวเน้นพี่น้อง สี่หนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะครับ แสดงว่าเน้นที่หนึ่งเนาะพี่น้อง ครับมันเรียกสามตัว เจ็ดสี่หนึ่ง สองเจ็ดหนึ่งนะครับ สองหางพี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปังเด้อแม่น้อยเอ้ยงวดนี้ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับหนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกแปดรัฐบาลไทยแม่น้อยบนล่างวิ่งรูดสี่กับเจ็ด ครับสี่หนึ่ง สี่หก สี่เก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดเก้า ครับเน้นสี่หนึ่ง เจ็ดหนึ่งพี่น้อง ครับเลขสามตัวกับเจ็ดสี่หนึ่ง สองเจ็ดหนึ่งนาะครับเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่น้อยเนาะครับเนาะที่ให้แนวทาง รัฐบาลไทยพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนาคาม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม